วิธีทำพีชไอศครีมโฮมเมด ส่วนผสมสำหรับประมาณ 4 ถ้วย พีชสดสุก 3-4 ผล ปอกเปลือก เอาเมล็ดออก วิปปิ้งครีม 1 ถ้วย นมข้นหวานเศษ1ส่วน2ถ้วย ปรับเพิ่มหรือลดตามความหวานของพีช น้ำเลมอน 1 ช้อนชา ช่วยให้รสสดชื่นและป้องกันสีคล้ำ ขั้นตอนทำ 1. เตรียมพีช หั่นพีชเป็นชิ้นเล็ก ใส่เครื่องปั่น เติมน้ำเลมอนปั่นจนเนียน 2. ตีวิปปิ้งครีม ตีจนขึ้นฟูอ่อนๆ หรือ soft peak 3. ผสมส่วนผสม เทพีชปั่นลงในชาม ใส่นมข้นหวาน แล้วค่อยๆ ตะล่อมวิปครีมลงไปจนเข้ากัน 4. แช่แข็ง เทใส่กล่อง ปิดฝา แช่ช่องฟรีซ 5. คนทุก1 ชั่วโมง ใช้ส้อมหรือพายคน เพื่อลดการเกิดเกล็ดน้ำแข็ง ทำซ้ำ 3-4 รอบ 6. เสิร์ฟใส่ถ้วย ตกแต่งด้วยชิ้นพีชสด หรือใบสะระแหน่ ประโยชน์ของพีชไอศกรีมโฮมเมด 1. ได้วิตามินจากพีชเต็มๆ วิตามินซีและ A ช่วยบำรุงผิวและสายตา 2. มีไฟเบอร์ ช่วยระบบย่อยและขับถ่าย 3. โปรตีนจากนม เสริมสร้างและซ่อมแซมกล้ามเนื้อ 4. แคลเซียมสูง บำรุงกระดูกและฟัน 5. ควบคุมส่วนผสมได้เอง ลดน้ำตาล หรือใช้วัตถุดิบออร์แกนิกเพื่อสุขภาพ 6. ทำให้สดชื่น เหมาะในฤดูร้อนและช่วยคลายร้อน